สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับในการเลือกภาชนะในการเพาะบอนสีนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการทดลองนะครับ2แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ สำหรับภาชนะที่เลือกใช้นะครับ ผมเลือกใช้กล่องพลาสติกนะครับ2แบบนะครับ กล่องแรกนะครับเป็นกล่องขนาดเล็กนะครับ มีความสูงประมาณ5เซนนะครับ ส่วนกล่องที่2นะครับก็เป็นกล่องที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ สูงประมาณ12เซนครับสำหรับพันธุ์ที่ผมเพาะไว้นะครับ มีชื่อว่านางเสือดาวนะครับ เดี๋ยวลองมาชมผลงานที่เพาะไว้นะครับ กล่องนี้นะครับผมเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ 17 เดือนตุลาคมเมื่อปี 64 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับน้องก็มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่บางต้นเนี่ยนะครับให้สังเกตดีๆนะครับ มีต้นหนึ่งก็เริ่มที่จะโตแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าก็ที่จะเริ่มเอนตัวลงไปนะครับ เข้าใจว่าพื้นที่ความสูงของกล่องนะครับ อาจจะไม่เพียงพอนะครับ สรุปง่ายๆก็คืออาจจะเตี้ยไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการเจริญเติบโตของน้องนะครับ สำหรับกล่องที่2นะครับ ผมเพาะไว้ตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 11 นะครับ ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม กล่องที่2นะครับ น้องก็มีการเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ มีต้นที่งอกแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 ต้นได้นะครับ น้องก็มีการชูใบได้ดีนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ของกล่องเนี่ยครับสูงเพียงพอนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าทั้ง2กล่องนี้นะครับ มีการเพาะในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับ แต่การเจริญเติบโตของน้องนะครับ ก็มีอัตราส่วนที่แบบใกล้เคียงกันมากนะครับ เพียงแค่1เดือนนะครับ ความสูงของน้อง ในกล่องแรกนะครับ แทนที่จะสูงได้มากกว่านี้นะครับ กลับกลายเป็นว่า ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แต่กล่องที่2นะครับ ที่เพิ่งเพาะไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็เติบโตได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะขอแนะนำนะครับ เพื่อนๆนะครับว่าถ้าอยากจะเพาะบอนสีนะครับ ก็ควรเลือกกล่องพลาสติกนะครับ ที่มีความสูงนะครับ เพียงพอนะครับ เพื่อให้อากาศของน้องนะครับ ด้านในนะครับ เกิดการควบแน่นนะครับ แล้วก็จะทำให้บอนสีนะครับ มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ควรเลือกพลาสติกที่มีขนาดที่มันพอเหมาะนะครับ แล้วก็ ใสนะครับ เพื่อให้ที่แสงนะครับผ่านเข้าไปในกล่องได้นะครับ เพื่อจะทำให้น้องนะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ